ตอนนี้เราก็มาอยู่กับห้องขนาดใหญ่ที่สุดของโครงการนะครับ ห้อง Type two bed two bathroom ขนาด เจ็ดสิบ ตารางเมตรนะครับผมก็อันนี้ความพิเศษของห้องนี้ก็คือจะเป็นการแต่งแบบ mood white Muji นะครับผมก็จะออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นน้ำตาลน้ำตาลน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มดูกันได้เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นตรงตัวเคาน์เตอร์ของทีวีนะครับผมแล้วก็เป็นตัวระเบียงระเบียงเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ให้ใช้ได้เลยสามารถออกไปนั่งจิบกาแฟยามเช้าได้อาจจะซื้อเก้าอี้มาตัวนึงแล้วก็โต๊ะตัวนึงวางไว้ด้านนอกอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นของโซฟาแล้วก็เป็นตู้เก็บรองเท้านะครับผมแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมก็มาถึงตรงครัวนะครับโซนครัวนี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นให้มาใหญ่มากนะครับผมเป็นครัวไซส์เปิดนะครับอันนี้ก็จะมีเครื่องดูดฝุ่นให้แล้วก็มีหม้อหุงข้าวเครื่องปิ้งขนมปังนะครับผม นี่ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับอันนี้ก็คือไซส์ให้มาใหญ่จุใจมากๆนะครับส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับจะให้มาค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวนะครับจะสังเกตได้ว่าความแตกต่างของห้อง one bed กับ Studio ครับจะใช้เตาไฟฟ้าเพียงแค่สองหัวนะครับเป็นบนกับล่างแต่ว่าของ two bed two bath เนี่ยก็จะได้เป็นตัวสี่เตาเลยนะครับผมแต่ว่าตัวเครื่องดูดควันเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมของ Frankie นะครับอันนี้ก็ของ Frankie แล้วก็ของ Layout ที่เนี่ยครับผมพอเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีห้องน้ำตัวนี้จะเป็นห้องน้ำของ living room นะครับผมเดี๋ยวถัดเข้ามานะครับก็จะเป็นห้อง master bedroom นะครับผมตรงนี้ก็จะให้เป็นเตียงห้าฟุตแล้วตรงนี้พิเศษเนี่ยสามารถ take view ได้ทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นห้องมุมนะครับผมก็จะเห็นเลยว่าเป็นโต๊ะไม้มิจิน่ารักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นก็คือชอบแน่นอนเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำเนี่ยก็จะโอ่อ่าแล้วก็มีอ่างให้ด้วยครับผมในส่วนของอ่างล้างหน้าเป็น His and Her นะครับผมก็ไม่ต้องแย่งใช้กันในช่วงที่เวลาเร่งด่วนนะครับก็ใช้ด้วยกันได้เลยนี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับมีอ่างแล้วก็มีโถสุขภัณฑ์นะครับผมอันนี้ก็เป็นอ่างอาบน้ำของยี่ห้อคัชนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นตัวตู้เสื้อผ้าที่ขนาดก็คือค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับผมอันนี้ก็จะมีพวกหมอนอะไรนี้ที่เก็บไว้อยู่นะครับเดี๋ยวในส่วนถัดไปอันนี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับจริงๆก็อาจจะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงได้ก็เอาเตียงมาลงหรืออาจจะทำห้องอ่านหนังสือหรือว่าห้องเล่นเกมหรืออะไรก็ทำได้เหมือนกันครับผมหรือห้องแต่งหน้าอย่างเงี้ยครับสามารถเนรมิตได้เลยสำหรับห้อง two bed two bathroom จะอยู่ที่ชั้นสิบราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม สำหรับใครที่สนใจ Rhythm Ekkamai ไม่ว่าจะเป็นเช่าหรือจะเป็นซื้อสามารถติดต่อเรา Shinyu Residence ได้เลยครับ